ทาง www.thaitv5hd.com และ Facebook TV5 HD ออนไลน์
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งแนะนำตัวกันก่อนนะครับบอลลี่สกันแก้วประจันครับ
เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง ผมใหม่พึกพงษ์เปรมสิริครับผม
เจอกันเป็นประจำนะฮะทุกวันเสาร์ฮะแล้วก็วันอาทิตย์ 11:30 น.ถึงเที่ยงนะครับทางททบ 5 กฎหมายเลข 5
รายการสนุกแบบรายการวาไรตี้ข่าวของคนลูกทุ่ง มีทุกรสบางทีก็แอบชิมไปการเมืองด้วย
ครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึงเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ผูกพันกับทุกคนทุกอาชีพ
ใช่จะบอกว่าการเมืองไม่เกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้ชีวิตประจำวันก็ไม่ได้เนาะแต่ว่าแบบบางทีก็ความคิดเห็นต่างกันได้แต่ว่าต้องเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
ใช่ มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงคุณบอลมันเกี่ยวเลยชัดๆเลย
เกี่ยวกับปากท้องของเรานโยบายต่างๆน้องหยก
ดูน้องที่ไปปีนกำแพง อิทธิพลไงเขาเรียกอิทธิพลเสพมากๆเสพมากๆอย่าว่างั้นเลยเราก็ดูบางสถานีนะเขาบอกว่าเอ้ยคุณใหม่ชอบดูท็อปนิวหรือเปล่า จริงๆก็ชอบเนี่ยเพราะแต่ก่อนอยู่ช่องเรา แล้วก็เที่ยวนี้เขาก็ไปทำก็เหมือนบริโภคข่าวสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมาก็มีบางสำนักโดนตั้งขึ้นมาพี่บอล โดนตั้งขึ้นมาว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นทีมโฆษกของคนนี้ของคนนั้นคนนั้นคนนี้หรือเปล่าพอมีอะไรปุ๊บทีมโฆษกออกมาแถลงแทน
ของฝ่ายของพรรค ก็เรียกว่านานาจิตตังนานาความคิดเห็นกันนะครับแน่นอนว่าททบ
<laughs> ใช่
5 ของเราก็ยังยืนยันที่จะนำเสนอข่าวคราวที่เป็นข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมดูช่อง 5 กฎหมายเลข 5 ก็จะมีทุกเรื่องทุกรสและก็ทุกข่าวคราวแต่เฉพาะลูกทุ่งเนี่ยเกาะติดไว้ที่เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งแล้วกัน
ครับ ใช่ก็มีเด็ดๆอยู่ที่ช่อง5นี่แหละ
นี่ขอโชว์อะไรหน่อยได้ไหม นี่คือเรื่องราวของการเกาะติดเลยเพราะว่าวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาทีมเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับได้มีโอกาสไปงานรำลึกการจากไปของราชินีลูกทุ่งนี่แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นี่คุณผู้ชมดูวันนี้นะครับตลอดทั้งรายการเลยจะเป็นการเจาะลึกเบื้องหลังต้องบอกว่ารายการเราน่าจะเป็นรายการแรกและรายการเดียวนะ
พุ่มพวงดวงจันทร์ ใช่ครับ
ที่ไปบุกหลังเวทีแล้วก็ไปสัมภาษณ์
เฮ้ยมีอีก
มีหลายรายการไหม
มีไทยบันเทิง
ของไทย PBS
ไทย PBS ก็ไปไทย PBS ก็ไปไทยรัฐก็ไปหลายหลายสำนักแหละแต่ว่าของเราเนี่ย
เจาะลึก Exclusive
เขาเรียกล้วงลับตับแตกเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามชมตลอดทั้งรายการแต่วันนี้ข่าวแรกของเรานะครับก็ต้องขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของนักร้องลูกทุ่งก่อนพี่ใหม่คุณผู้ชมครับลูกทุ่งแดนใต้ชื่อดังเสียชีวิตแล้วนั่นก็คือคุณสุดรักอักษรทองเจ้าของบทเพลงดังเลยไอ้หนุ่มเรืออวน นี่เปิดมิวสิกให้คุณผู้ชมดูวงการลูกทุ่งครับต้องบอกว่าเสียง อะไรนะครับกันละงมเลยทีเดียวกับการจากไปของเจ้าของบทเพลงดังนะไม่ว่าจะเป็นไอ้หนุ่มเรืออวนนี่จมทหารใหม่จากไปด้วยอาการสงบนะครับด้วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ
ตอนนี้ก็เนาะเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญนะต้องหมั่นคอยดูแลกันนะ
สำคัญมาก ใช่นะครับคือเบื้องต้นเนี่ยคุณสุดรักเนี่ยมีอาการตอนแรกคุณผู้ชมจะได้สำรวจตัวเองด้วยท่านมีอาการแน่นหน้าอกก่อนตอนแรกแน่นหน้าอกเห็นไหม
แต่ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้คือภาพตอนที่ท่าน
ท่านยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เยาว์วัยแต่จริงๆแล้ว
ใช่
มันเป็น
ท่านก็อายุเยอะแล้วแหละ
อายุเยอะแล้ว
นะครับคือตอนแรกแน่นหน้าอกก่อนทางภรรยาก็เลยนำส่ง คุณอาสุดรักเนี่ยเข้าสู่โรงพยาบาลที่ทุ่งใหญ่ ท่านอาจารย์สุรักษ์ก็ยังบอกเลยว่าไม่เป็นอะไรมากคือก็กังวลใจนะกลัวคนอื่นเป็นห่วงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณหมอเห็นว่าเฮ้ยอาการไม่ดีแล้วแล้วท้ายที่สุดท่านก็ช็อกแล้วก็จากไปด้วยอาการสงบที่โรงพยาบาลนะครับก็ศพท่านก็ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดนะครับที่ตำบลเกาะน้อยอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่บ้านเกิดนั่นเอง
ก็ทางเราก็ขอร่วมแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับปูชนียบุคคลอีกหนึ่งท่านที่ได้รับการสูญเสียไปเนาะ
ครับจากรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งขอร่วมไว้อาลัยกับคุณสุดรักด้วยนะครับ
ครับผม
อีกหนึ่งข่าวครับมาดูบทเพลงใหม่กันบ้างพี่ใหม่สายมูไหม
นิดนึงครับนิดนึง
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่นิดแหละไม่นิดแหละก็ถ้าไม่ใช่สายมูจะเชิญอาจารย์แจ้มาเหรอ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพี่แจ้นะแล้วก็ที่เราไปกันหลังจากเสร็จรายการเราก็ไปที่นู่นเนาะที่
ใช่ หลวงพี่แจ้
สมุทรสาคร
สมุทรสาครไป
วัดจุฬามณี
วัดจุฬามณี
ที่พูดถึงสายมูเนี่ยเพื่อเป็นการเสริมกำลังใจคุณผู้ชมแล้วก็เรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจล่าสุดครับมีศิลปินด้วยนะเขาก็ปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดมาน้องน้ำออนทาราครับกับบทเพลงรักต้องมู
รักต้องมู
ต้องขอเลยล่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิง
แต่จะมีนะบางทีบางช่วงบางตอนนะแบบว่าอยากจะได้อะไรแล้วแบบว่า มันเดายากอ่ะก็ต้องใช้ดลจิตดลใจ
ใช่ ขอแบบเหมือนหน้าทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พุ่มพวงยังใช้เลย
ก็ใช้ใช่ไหม
หลวงพ่อเจ้าขา
หัวใจถวายวัด
หัวใจถวายวัด
อย่างเพลงนี้น้องน้ำบอกว่ารักต้องมูเนี่ยเป็นแนวเพลงนะครับลูกทุ่งทันสมัยฟังได้ทุกเพศทุกวัยเลยก็คือการแบบถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จก็ต้องมูกันหน่อยละให้เขามาดลจิตดลใจให้กลับมาชอบเรา
เขาเรียกทำเสน่ห์ยาแฝง
<laughs> เสน่ห์อะไรอย่างนี้แหละน่ารักน่ารักพูดแบบนี้แล้วเรามีบางช่วงบางตอนของ MV รักต้องมูของน้องน้ำไปชมกันดีกว่าครับ
สาธุสา
You love me โอมเพียงโอมเพียง
จาก Idol Factory Idol Factory
เป็นไงเป็นไง รักต้องมู
ก็ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบมากนี่ปล่อย teaser มาให้ดูก่อนนี่อุ้ยมิวสิกก็ลงทุนนะ
ลงทุนดิ
ดูดิ
ชุดเชิ้ตอลังการ1,800,000
ใช่นะครับหลังจากที่รู้จักกับตำแหน่ง shipper นะครับกับบทของเจ๊จิ๋มเพื่อนสนิทของคุณสามว่าอย่างนั้นเลย shipper และบทของเจ๊จิ๋มนี่
ชื่ออะไรนะ เจ๊จิม
ในทฤษฎีสีชมพูคือเป็นซีรีส์แนวสาววายอะสาววายที่แบบผู้หญิงรักผู้หญิงก็จะมีหลาย generation เป็น Girl Love นะครับจากเรื่องแรกของ Idol Factory
อ๋อผมไม่สงสัยเลยทำไม จ่อยสตูดิโอเขาถึงต้องใส่ชุดแบบให้ดูแบบเป็นสีสี แต่ยังไม่แข่งกับคุณพิธานะ เพราะคุณพิธานี่สีเป็นสายลุงไง
สีส้มสีส้มสายรุ้งเลย
<laughs> สีใส่ลุง
สายรุ้งเลยนี่แหละฮะก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะครับที่เอามาฝากกันรักต้องมู
ครับ
ของน้องน้ำออนทาราแนวสวยแซ่บแล้วก็มีแบบอินเตอร์เดียนิดนึงเนาะ
แบบว่าสายมูจริงๆ
สายมูจริงๆอ่ะนะฮะฝากไว้อีกหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับส่วนหนึ่งหนุ่มครับที่เคยมาออกรายการเราจำได้ไหมรักเธอคนเดียว
สายมูลึกๆเลย รักเธอแค่คนเดียว
น้องเฟียสนะครับน้องเฟียสสิริวุฒิ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าน็อกครับ ล้มป่วยเข้าไปนอนโรงพยาบาล
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย ก็มีอาการป่วยเป็นเขาบอกว่าเป็นลองโควิดสำคัญนะเรื่องโควิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีผลข้างเคียงจากอาการโควิดอีกบางคนผมร่วงก็มี บางคนแบบหอบง่ายเหนื่อยง่าย
โอ้แต่นี้ไม่ร่วงอันนี้ดูท่าทางยัง ฟิตปึ๋งอยู่เลย
นี่ไง
ฟิตเปรี้ย
อันนี้คือภาพจากน้องที่ตอนนั้นที่ ป่วยเป็นโควิด
อุณหภูมิร่างกายตอนนั้น39ไม่ได้ตอนนั้นนะเพิ่งผ่านมา2วันนี่แหละ
โอ้โห เหรอ
ครับอุณหภูมิร่างกาย 39.5 ครับก็ถือว่าเขาเป็นรองเขาแค่มีอาการข้างเคียงแต่ยัง
ครับ
ไม่ชัดเจนว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่าแต่ด้วยน้องเนี่ยเป็นชายชาติทหารชายชาตินักรบแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงก็พักฟื้นในสักประเดี๋ยวเดียวก็กลับไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านได้แล้ว
แข็งแรงแข็งแรง นี่นะครับกำลังเตรียมจะปล่อยซิงเกิลด้วยนะฝากผลงานเพลงของน้องเฟียสด้วยนะครับชื่อเพลงใหม่ก็คือโสดอยู่นะนี่นะครับปล่อยในวันที่ 21 มิถุนายนนี้เวลา 11 โมงนะครับก็ลอง search ไปใน YouTube ดูหรือว่าใน Facebook ก็ได้นะครับก็น้องก็จะปล่อยพร้อมกัน
นี่แหละก็คือเขาเรียกว่าผลิตผลทหารวันนี้ไม่ได้มีแต่ทหารนะที่เราอยากจะมาเปิดใจ
มีใครอีกครับ
เราเอาตำรวจมาบ้าง เพราะว่าตำรวจรายนี้ เป็นกระแสทุกไวรัลเลย
คือทุกสื่อ
ทุกสื่อเอาอย่างนี้ดีกว่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย
ก็ ตลอดระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วครองแชมป์นะ เขาครองแชมป์ได้ทั้งตลอดทั้งสัปดาห์
ทั้ง Twitter
ขนาดน้องมา
ทั้ง TikTok
ขนาดน้องมาปีนกำแพงแล้วนะยังเอาเทรนด์ทวิตยังเอาอันดับหนึ่งไปไม่ได้เลย
แบบนี้ได้ไหมมีลิฟต์เท่านั้นแหละที่จะเอาเธอลง กำลังเห็นเทรนเลยวันนี้ได้เจอกับผู้กองแคทแน่นอนนะครับ
<laughs> ตัวจริงเสียงจริงมาให้แกพูดบ้างเพราะแกไม่เคยไปที่ไหนเลย
ใช่เปิดใจ แต่เราจะไม่พูดเรื่องดราม่าแล้วกันเรื่องเป็นการฝ่าวิกฤตตรงนี้แล้วกันเผื่อว่าบางคนท้ออยู่พี่ใหม่
ถูก
สำคัญนะเธอจะฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้ยังไง
เดี๋ยวกลับมาเล่ากัน
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาครับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo GR Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
กลับมาครับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งช่วงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับนิสิตเซรั่ม
ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้านิสิตเซรั่ม แคทออร์แกไนเซอร์
ครับ
โอ้ทุกอย่างอะที่ให้การสนับสนุนเราบางทีเราก็พูดไม่หมดเดี๋ยวเขาขึ้นหมุนๆให้ดูเนี่ยโกโก้ออนไมล์
นะ ถามนิดนึงแล้วยังรับผู้สนับสนุนเพิ่มไหมครับ
โอ้ยินดีครับตอนนี้เปิด
หมายเลข หน่อยหมายเลขหน่อย
02 ครับ 566 4444 หรือไม่งั้นสแกนผ่านหน้าจอมาเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้จำชื่อรายการแล้วติดต่อมาหาพวกเราเดี๋ยวพวกเราทำหนังสือไปเลยครับ
ย้ำเลยนะ 02 566 4444
566 4444
นะครับมี
สแกนบาร์โค้ดหน้าจอได้เลย
ติ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ add ไลน์คุยกันก็ได้
ใช่ครับมีทีมงานคอยตอบตลอด
นะครับ
24 ชั่วโมงเลยครับ
นี่อย่างนิสิตเซรั่มอย่างเงี้ย
มายกตัวอย่างเลยนิสิตเซรั่มทำไมวันนี้เราต้องเอามาโชว์
เป็นยังไงเป็นยังไงยศ ยังไงครับเพราะอะไรครับ
เพราะนิสิตเซรั่มเนี่ยในตัวของเรามองว่านิสิตเซรั่ม
นี่
เขามีสโลแกนของเขา
ครับ
หน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักแต่ผมไปเปลี่ยนไง
ใครๆก็ทักนี่ไง เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นอะไร
เป็นหน้านุ่มดูใสใครๆก็รัก
ก็พอทักแล้วทักได้คุยกันแล้วก็เริ่มรักนี่ให้คุณผู้ชมดูเนื้อ
เพราะมันใสไง
นี่คือตัวกันแดดนะครับที่เป็น best seller เห็นไหมทาแป๊บเดียวเองซึมแล้ว
เหมือนมีรองพื้น
ใช่แล้ว
แล้วข้อดีของเขาคือไงพี่
นี่
ข้อดีของเขาคือไม่ติดเสื้อไม่ติดหน้ามาคนละสีเลย
ขาวเลย ดูดิ คนละสีเลยแต่ว่ามัน
เห็นไหมเห็นชัดเลย
ไม่ได้วอกมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครสนใจเรามีโปรโมชั่นด้วยนะ
ใช่เรามีโปรโมชั่นพิเศษ
เดี๋ยวขึ้นโปรให้หน้าจอหน่อย
โปรโมชั่นพิเศษเนี่ยเรามีสบู่สบู่จะเป็นแบบนี้สบู
นี่
3นะสบู่
แล้วก็มีนิสิตเซรั่ม 2
อันนี้นี่ขึ้นหน้าจอก่อนก็คือมีสบู่3ก้อนมีนิสิตเซรั่ม2แล้วก็มีกันแดดให้อีก 2นี่แหละครับคือ3อันเนี่ยจากราคา
ครับผม
1,980 บาท
เหลือ990 บาท
เหลือ 990 บาทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราให้100สายแต่คนโทรเข้ามา 300สาย
อาทิตย์นี้ให้ไหม โอ้โหขอบพระคุณลูกค้ามากๆยังไง
300สายยังไง คุณเอกเจ้าของ
ครับ
บอกโอเคให้หมด
โอ้โหปรบมือหน่อย
ทุกสายเลยเช่นเดียวกันคราวนี้ ตลอด 2 วันนะ
ครับ
อันนั้นมีวันนี้กับวันพรุ่งนี้
มีเสาร์กับอาทิตย์เวลานี้แหละที่จะจัดโปร
เขาจะจัดโปรนี้ให้ก็คือจะโทรมาตอนไหนก็ได้โทรไปวันจันทร์ก็ได้หรือจะโทรตอนไหนก็ได้โทรไปแล้วบอกว่าได้โปรโมชั่นพิเศษนี้จากททบ 5
ใช่แล้ว
ททบ 5 มีโปรตัวนี้เท่านั้นมีช่องเดียวที่มีโปรนี้เท่านั้น
หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอนะครับหรือว่าสแกนก็ได้หมายเลขอะไรพี่ใหม่มองเห็นไหม
02 119 3299 02 119 3299 โทรไปเลยครับโทรไปเลยหรือไม่เรามีไลน์
มี
add ไลน์เขาก็ได้
นิสิต
นิสิตเลย รับรองครับโปรโมชั่นนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว
ที่เขาจะโทรแล้วล่ะ
ที่เขาจะให้โปรแต่ที่ผมพูดถึงสบู่หน่อยได้ไหม
เชิญครับ
สบู่นี่ใช้ดีมากรับรองว่าหน้าใสแล้วแบบว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้สักพักมันจะมีเหมือนกัดหน้าเราอ่ะยิบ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 
คือไปดูดสิ่งสกปรกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเหมือนกับว่ามีนี่เราใช้เองนะเราพูดจากการใช้เองเพราะเดี๋ยว
ความรู้สึกส่วนตัว
เดี๋ยวเซ็นเซอร์บอกว่าไม่ผ่านนะไม่ผ่าน
ส่วนตัวแหมความรู้สึกส่วนตัวใช้แล้วรู้สึกมันก็รู้สึกกระจ่างขึ้น
มันรู้สึกดีขึ้น
แต่เราต้องพักผ่อนได้เพียงพอด้วยนะ
ทั้งหลายทั้งปวงอย่ามาฟังพวกเราพูดอย่างเดียวครับลองดู
ใช่แล้ว
ลองไม่ลองไม่รู้10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ามือคำอยากรู้ลองเอามือไปขยำดูสั่งเลยครับโทรไปที่ 02 119 3299 119 3299 ในสโลแกนหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักครับ
ฝากไว้หนึ่งเรื่องนะครับหลายคนที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานรำลึกราชินีลูกทุ่ง 31 ปีพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งของเราเราก็มีโอกาสไปด้วยนะไปเจอศิลปินเยอะมากเลย
เจอพี่ฮายอาภาพรอย่างเงี้ย
มีพี่ฮายมีคุณอภรแหวนเพชรแล้วก็น้องมอสเพชรสุพรรณด้วย
น้องพรเพชรสุพรรณนี่เป็นทายาทจาก
ของคุณพ่อไวยพจน์
คุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ
นี่มีภาพให้ดูด้วยนี่ทีมข่าวเราไปเลยนะ
แต่ผมเจอเขานะผมเรียกเขาว่าไงนะน้องมอสอะ
เรียกว่า
พระประหลัด
ทำไมเรียกอย่างนั้น
แต่ก่อนเขาเป็นพระ
อ๋อ นี่พี่ฮายเขามีข่าวไปแบบเขาเรียกไปล้วงไหด้วยใช่ไหมแบบไปเสี่ยงเซียมซีด้วย
เขาได้เลขนะ
ได้เลขด้วยนะโอ้
แล้วก็ประมาณ30นี้แหละ แล้วก็ออกไปจริงๆด้วย
ออกจริงๆด้วยเนี่ยเป็นเจ้าแม่นะครับมีเสียงสัมภาษณ์ของพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์แล้วก็มีพี่เกศอัมพรแหวนเพชรแล้วก็น้องมอสมาฟังกันด้วยเนาะเดี๋ยวเราฟังกันครับ
ต้องบอกเลยว่าพี่ไอมาตั้งแต่ปีแรกเลยที่พี่เพิ่งเสียแล้วก็เนี่ยแล้วมาเป็นปีเนี้ยแล้วก็ไม่ได้มาเลยเชื่อไหมแล้วปีนี้มีความรู้สึกอุ้ยตายเราอยากมาจังเลยอยากก็เลยโทรบอกพี่โอ่งว่าจะพาสองคนนี้มาด้วย
ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงกับพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นะคะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมร้องเพลงกับเพลงของพี่พึ่งนะคะ
ปีนี้เป็นครั้งแรกได้มีโอกาสมาครับได้มาดีใจมาก
ลูกของพ่อไวยพจน์ต้องบอกเลยพี่พึ่งเนี่ยเป็นรุ่นที่พี่ฮายเนี่ยเอามาเป็นแบบประกวดร้องเพลงไม่ว่าจะเริ่มจากการร้องเพลงพี่พึ่งก็เป็นแม่แบบที่ดีที่สุด
อยากจะบอกความประทับใจก็คือทุกปีที่จัดงานคนเยอะทุกปีนะคะแล้วก็พี่พึ่งก็เป็นหนึ่งในดวงใจของไม่ว่าจะเป็นเด็กๆรุ่นใหม่ๆหรือว่านักร้องรุ่นเก่าก็ยังต้องใช้เพลงพี่พึ่งมาประกวดแล้วก็ร้องจนถึงทุกวันนี้นะคะ
เกิดไม่ทันครับแต่ฟังตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแล้วก็
แล้วร้องเพลงแม่พึ่งได้แทบทุกเพลง
ใช่ชอบฟัง
เนี่ยพอเห็นแล้วเป็นไง พอเห็นปุ๊บแบบผมนึกเลย
ว่า
เชฟบะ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 
ป้าดาปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> นี่ก็
บะจริงๆ
เป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกของพี่ฮายพี่เกดอัมพรแหวนเพชรแล้วก็น้องมอสมีอีกหนึ่งศิลปินนะ
จริงๆอะเราอยากคุยเยอะแยะมากเลยเราอยากคุยเยอะแยะมากแต่ว่าเรากลัวอย่างหนึ่ง
กลัวอะไร
วันนี้เราเชิญคนดังมา เราจะมีเวลาคุยกับเขาน้อยนะสิ
ก็นั่นนะสิ
เรารีบสรุป
รีบสรุปอีกหนึ่งคนที่ในบทเขาบอกว่าคุณผู้กองแคทด้วยนะครับก็ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมรำลึกงานจากไปของราชินีลูกทุ่งด้วยไปฟังดูผลงานเพลงของเธอก่อนนี
ดูผลงานเราขอพูดไปด้วยเลยได้ไหม
่ เชิญเลยครับเชิญครับ
นี่ดู วันนั้นใส่ชุดไป
สวยงาม
ชนกับคุณลำไยไหทองคำเขาบอกว่าต้อนนี้น้องแคทเขาก็ยอมเขายังเป็นบอกว่าเขาตัวเล็กๆนะเขาก็ยังน่ารักใสๆของเขาแล้วก็ไปเจอแบบราชินีตัวแม่
โอ ครับ
มาชุดปังกันเลยเหมือนยืมกันมา
<laughs> แต่สวยนะแดนเซอร์ก็สวยนะจอยแดนจอยแดน
<laughs> เหมือน เรามาพูดถึงเรื่องแดนเซอร์มาหน่อยเห็นเมื่อกี้มาปุยเมฆ
ก้อนเมฆใช่ไหมฮะ
จ่อยแดนเอาขึ้น CG จ่อยแดนให้หน่อยดิเอาขึ้นเบอร์ให้หน่อยดิใครอยากจะติดต่อเบอร์ของจ่อยแดนโทรไปเลย
เบอร์ หมายเลขอะไรครับพี่ใหม่
098 249 2872นี่เป็นไงทีมงานทำทันเลย
249 ทันเลย
บอกปุ๊บแบบ เนี่ย ฟรีนะจ๊ะ
เขาไปช่วยแม่พึ่งไง
รู้ว่าไม่เขาอยากหนึ่งเขาอยากช่วยแม่พึ่งเขาอยากช่วยน้องแคทเขาไปดูย้อนในอดีตที่น้องแคทไป
เป็นยังไงฮะ
มันเด้งขึ้นมา
อ๋อ
สมัยแต่ก่อนตอนที่น้องแบบ
ใส่แบบใส่กางเกงยีน
นึกว่าเป็นผู้ชาย
ลุยๆอ่ะน้องก็มี character แบบนั้น
ใส่ลุยๆใส่กางเกงยีนไปอะไรแบบนี้
ดูสิเพลงเพราะมาก
เห็นไหมเป็นไงชุดเป็นไงชุดน้องแคทเป็นไง
สวยงามมากครับเป็น
วันนั้นมีเรื่องเมาส์
ยังไง
โอ้โหทีมงานไปจองตั้งแต่บ่าย3 โมง
ศิลปินเป็นไง
3 โมงเนี่ยยังไม่เปิดรับจองนะ
อือหือ
ยังไม่เปิดรับจองการลงคิว
คือศิลปินอะขนมากันเยอะแยะมากมายเยอะ
ศิลปินมาเยอะแดนเซอร์นี่มาเป็นร้อยๆชีวิตแต่ที่สำคัญคือใครไปลงคิวก่อนก็จะได้ก่อน
ครับน้องแคทลงเร็วใช่ไหมฮะ
สงสารน้องแคทไงไปลงเร็วเกินไปลงเร็วคิวแรกๆเลยแต่ได้ร้องอยู่คิวท้ายๆอ่ะ
ทำไม <laughs> ศิลปินเยอะมากเอาไปฟังเสียงน้องแคทดีกว่าว่าน้องแคทรู้สึกยังไงกับแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์บ้างครับ
วันนี้ดีใจค่ะที่ได้มามีโอกาสได้มาวัดทับกระดานเพราะว่าแคทได้มีโอกาสได้มาขอแม่พึ่งก่อนที่ตัวเองจะเป็นศิลปินมีซิงเกิลเป็นของตัวเองอะค่ะก็ได้มีโอกาสมาขอแม่พึ่งว่าถ้าหากว่าตัวแคทได้เป็นศิลปินมีซิงเกิลผลงานเพลงจะมาร้องให้แม่พึ่งทุกปี ซึ่งปีนี้ก็ทำตามสัญญา
ตามสัญญาเนาะ
นำผลงานเพลงมาร้องค่ะ
มาลองให้ฟังตาตี้ล่ะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นเป็นเวทีลูกทุ่งครั้งแรกเลยมั้งครับที่ได้มาขึ้นโชว์แบบนี้ครับ
วันนี้ดีใจ
ไปกับน้อง
เต้าตี้
ชายตอนนี้เขาก็วางฐานให้น้องชายแต่น้องชายไม่ค่อยชอบไปสิ น้องชายชอบแต่หมอลำ จะไปเซิร์งอย่างเดียวเลยแต่ว่า
เซิร์งอย่างเดียวเลยอยากเจอตัวจริงคุณแคทอ่ะผู้กองแคทมาไหม
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมา
มานะ
วันนี้เรามาพูดคุยเลยใครที่ดูอยู่หน้าจอทีวีครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วรีบไปตามเพื่อนบ้านมาคนข้างๆบ้านหรือมาช่วยกันว่าเฮ้ยมาดูดิว่าตัวจริงที่เขาเป็นกระแสข่าวตอนนี้เป็นยังไงแล้วตัวเป็นนิสัยใจคอเป็นยังไงแต่การันตีพวกเราเลยว่านิสัยดีจริง
ใช่แล้วเดี๋ยวสักครู่
อีกสักครู่เดียว
ครับ
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo GR Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
คุณผู้ชมครับตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าเธอคนนี้มีกระแสอยู่อย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับวันนี้เปิดใจกันเลยครับกับผู้กองแคทแคทอาทิตยาสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสั
บ
ค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันบ่อยๆปลื้มตั้งแต่วันที่ไปงานพุ่มพวงแล้วล่ะ
เป็นยังไงพี่ใหม่
อุตส่าห์ไปทีมงานไปจองคิวตั้งแต่แรกๆ <laughs> แต่ขึ้นท้ายเลยวันนั้นไทย PBS บ่น จะรอเก็บ insert
โอ้
รอจนแบบว่าสายไม้ถ่านจะหมดแล้วล่ะอะไรประมาณนี้
วันนี้ต้องบอกว่าตอนนี้หัวเข้มแข็งขึ้นกับดราม่าที่เกิดขึ้นเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแต่ยังไม่เต็มร้อยค่ะเพราะว่าเรายังมีคือตกใจค่ะกับกระแสที่มาแบบเร็วมากๆ
โอ้ ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังตั้งรับไม่ทันค่ะ
ยังตั้งรับไม่ทันนี่
ค่ะ
ก็ไอ้นี่เลยนะพี่บอลจริงๆนะยังไม่เคยไปที่ไหน
ครับ
รายการเราเป็นรายการแรกที่ได้มีโอกาสมานั่งสัมภาษณ์
เนี่ยคือต้องขอบคุณก่อนเลยขอบคุณน้องแคทก่อนเลยที่ให้เกียรติเนาะเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งให้เกียรติพี่ใหม่แล้วก็พี่บัลลี่ด้วยคือไว้วางใจเราอะแล้วก็มานั่งพูดคุยแน่นอนว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบยังคาใจในตัวเราอยู่อย่างนี้แล้วกันอยากจะพูดอะไรบ้าง
มานั่งพูดคุยกัน จริง
คืออยากจะบอกว่าตัวของแคทเนี่ยก็มีทุกคนนะคะมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนั่นเป็นนี่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอมันถึงช่วงจังหวะหนึ่งเราก็อยากจะทำตามความฝัน แต่ว่าไม่ว่าจะสวมหมวกใบใดๆก็ตามเนี่ยก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ในหมวกใบนั้นให้อย่างเต็มที่แล้วก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ เพราะเราชื่นชมนะอย่างตัวเราเนี่ยก็อยากจะเป็นนู่นเป็นนี่แต่น้องแคทอะคืออยากจะเป็นแล้วก็ตั้งใจ
ค่ะ
แล้วก็ทำได้ด้วยนะ
แล้วก็ทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยพี่ใหม่
แล้วทำได้ดี
ใช่
นี่แหละเหตุผลที่ทำให้โดน กระแส ถล่ม
ใช่
ผมเนี่ยอ่านผมอ่านแทนแอดมินเลยผมว่าจะอ่านแทนแอดมินตลอดเลยแล้วก็ชอบดูคุยแอดมินด้วยให้ตอบยังไง
ตอบยังไงเคยท้อใจบ้างไหมพอเจอกระแสแบบนี้รู้สึกแบบบั่นทอนกำลังใจที่เราสร้างมาบ้างไหม
คือเวลาทำงานนะคะแคทจะมี plan ของตัวเองก็คือว่า
อืม
เราจะทำอะไรในแต่ละปีในแต่ละเดือนในแต่อะไรเงี้ยคือพอเจอปัญหาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ยังมีการตั้งคำถามว่าแบบเฮ้ยเราก็ตั้งใจทำงานนะทำไมถึงแบบเจอแบบประมาณนี้
คำถามที่มีกันมากๆเลยตอนนี้ครับพี่บอล
อืม ครับ
คำถามที่มีกันหนักหนาสาหัสเลยคือการใช้เวลาของน้องแคท
อืม
มันไปเบียดบังเวลาราชการไหม
อืม
เนี่ยเราต้องตอบแบบชัดเราต้อง
เคลียร์น้องแคทตอบเลยตอบตรงนี้เลยครับ
เคลียร์
ที่จริงอะค่ะงานราชการเนี่ยคือเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าแต่ละช่วงของแต่ละวันเนี่ยจะมีเวลาเท่าไหร่แล้วก็ตารางเวรตารางงานภารกิจต่างๆคือทุกอย่างชัดเจนแล้วค่ะงานราชการชัดเจนมากในเรื่องของตารางเวลาอาจจะมีแบบมีแบบเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆคือเราก็จัดสรรเวลาคือหลังจากที่ไม่มีภารกิจตรงนี้ค่ะเราก็สามารถเอางานส่วนตัวของเราเนี่ยเอาเข้าไปได้
อืม
คืออย่างงานร้องเพลงก็เป็นงานช่วงเย็นอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ช่วงตอนกลางคืน
เลิกงานแล้วเวลาส่วนตัว 3-4ทุ่มไม่ใช่เวลาราชการเลยอืม
3 ทุ่ม 4ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
วันนั้นพี่บอลวันนั้นผมกับน้องแคทได้มีโอกาสไปงาน
ครับ
วันเกิดคุณไผ่พงศธรเราพูดประเด็นนี้หน่อย
ครับ อืม
เพราะประเด็นนี้มันมีแฟนเพจ อาจจะเป็นที่คนรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ตามแต่ส่วนมากแฟนเพจจะไม่มีตัวตน
อา
ไม่มีตัวตนไม่มีแหล่งข่าวที่ชัดเจนแล้วบางข่าวก็เป็นตุ๊กันขึ้นมา
เต้าบ้างอะไรบ้างอะเนาะเออ
เต้าก็แบบว่าถ้าภาษาวัยรุ่นก็ชอบพูดอะไรนะพี่
อะไรนะ
โอ๊กอะไรก้ง
<laughs> บ้ง
บง
<laughs> บ้งเออแล้วพอเราเจออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย กำลังใจที่เราแบบว่าเออเงี้ยมันถดถอยลงไปไหมแบบมีคนมาคอมเมนต์ให้เราแบบว่าลดทอนกำลังใจเราอย่างเงี้ย
ข่าวมันออกมาเลยนี่ว่า
เออ
ค่ะ
ไม่
ไม่
ไม่ได้
ด้วย
ได้รู้จักกัน
รู้จัก
ในส่วนตัวไม่รู้จักกันแต่แปลกเนอะ
ไม่รู้จักแล้วจะได้ไปยังไงอะเออ
อา
นี่
อย่างเงี้ย
อันนี้อยู่ด้วยเลยเล่าได้ก็คือถ้าไม่รู้จัก
ครับ
พี่สาวของคุณไผ่พงศธร
ครับ
ตำส้มตำมาให้
อา
ใช่ จัดโต๊ะ
มาเดินมาต้อนรับจัด
จัดโต๊ะจัดอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ
โต๊ะให้
เนี่ย
ทุกอย่างแล้วจะไม่รู้จักไง หลังจากเกิดเหตุทางทีมงานโทรไปหาคุณอ้อ ทางคุณอ้อผู้จัดการของคุณไผ่พงศธร
อ๋อ ของคุณไผ่
ก็เลยถามว่าเปิดประเด็นเลยนะน้องแคทเนาะตอนนั้นว่
ค่ะ
อืม
ามีใครได้โทรศัพท์มาหรือมาสัมภาษณ์คุณไผ่ไหม ผลออกมายังไงพี่บอล
ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่มีใครโทรมาเลยคุณไผ่ก็ยืนยัน
ยังไม่เคยให้สัมภาษณ์สำนักไหนเลย
อ้าวแล้วข่าวมันออกมาได้ยัง
อา
แล้วข่าวมันออกมาได้ยังไงเป็นไงครับบงหรือยังครับ
ไง อืม อาเพราะฉะนั้น
นี่แหละมันก็มีการเต้าข่าวกันไอ้แฟนเพจต่างๆไอ้พวกนี้ครับก็ต้องระมัดระวังเราเป็นสื่อจอแก้ว เราเป็นสื่อหลักเราก็ต้องเอานำเสนอข่าวความจริง
ใช่เพราะฉะนั้นฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่าท้ายที่สุดแล้วเวลาใกล้จะหมดให้น้องแคทขอบคุณดีกว่ากำลังใจดีกว่าที่มามากมายเหลือเกินอยากจะขอบคุณอะไรท้ายรายการ
ค่ะ
มี
ก็สำหรับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะก็เป็นกระจกสะท้อนได้หลายๆด้านเลยว่า ในเรื่องของข้าราชการตำรวจเนี่ยการปฏิบัติตัวการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีความคาดหวังจากประชาชนในการที่เขาก็มองในรูปลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำงานด้านวงการบันเทิงเราก็มีการปรับเปลี่ยนคือมันเป็นกระจกสะท้อนในหลายๆด้านให้เราดำเนินชีวิต ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปค่ะก็ให้คำมั่นสัญญาว่าไม่ว่าจะหมวกใบไหนก็ตามจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ
พี่ใหม่มีของจะมอบให้น้องแคทด้วยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ใช่ มาแล้ว เป็นของที่ระลึกจากททบ5ของเรา
ขอบคุณ
ขอบคุณน้องแคทมากๆนะครับขอบคุณครับแล้วก็เป็นกำลังใจ
แล้วก็จะ มีกำลังใจจาก เขาเรียกอะไรนะมีกำลังใจจากจังหวัด ศรีสะเกษมีรูปไหมมีรูปไหมขอขึ้นได้หน่อย
เดี๋ยวต่อไป
มี มีอันต่อไปเหรอ
ใช่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอามาฝาก
เดี๋ยวไปเล่าวันพรุ่งนี้
นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแคทมากๆ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับน้องแคทครับขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race to Ultimate Ambition และ GoGo On My จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณครับ ขอบคุณบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจด้วยนะครับแล้วก็ Cat Organizer ครับขอบคุณชุดพิธีกรจาก Joy Dance Studio ด้วย
สุดท้ายเลยขอบคุณนิสิตเซรั่มหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักมาซื้อทอก็บ่อยๆนะครับทุกอาทิตย์เราเปิดโอกาสเลยครับ
โอเควันนี้เรา3คนลาไปแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ